วันนี้ครูเล็กจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูปลาอินทรีจู้ขิงต้านหวัดกันค่ะ ปลาอินทรีนะคะ นี่ครูเล็กสั่งมาจากท้องตมใหญ่ชุมพรเลยค่ะ สดจากทะเลแล้วเขาก็ฟรีซมาให้เรานะคะ วันนี้เราใช้2ชิ้นค่ะ เขาจะแพ็คมาแพ็คละ2ชิ้น ใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่ามือครูเล็กอีก ได้มา2ชิ้นนะคะ เราจะจู้ขิงนะคะ ตอนนี้ใครๆก็ต้องขอขิงแล้วค่ะ เพราะว่าขิงเป็นสมุนไพรที่ต้านไวรัสได้อย่างหนึ่งเนาะ ส่วนผสมก็มีนิดเดียวค่ะ เนี่ยมีกระเทียมแล้วก็ขิงแก่นะคะ เราใช้ขิงแก่แล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ แล้วแต่บ้านใครเลย เครื่องปรุงรสจะใช้อะไรก็ได้นะคะ เริ่มต้นเลยเราก็จะเอากระเทียมนะคะ ไปเจียวในน้ำมันร้อนๆค่ะ เจียวพอหอมนะคะ พอหอมกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่ขิงลงไปค่ะ ไปผัดกับกระเทียมเลย ผัดให้ขิงหอมเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขิงเขาก็จะใสๆหน่อยนะคะ อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง ตอนนี้เริ่มหอมแล้วค่ะ ตอนนี้ใครก็ขอขิงหน่อย ขอขิงหน่อย พอเขาได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว น้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลค่ะ 3 อย่างแค่นี้เองเลย แล้วเราก็ผัดให้เขาละลายเข้ากันค่ะ เข้าไปในตัวขิงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ พอเราเติมน้ำลงไปแล้วเราก็จะรอให้เขาเข้ากันดีจนเดือดแล้วอะค่ะ เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็พลิกกลับด้านปลานะคะ เพื่อที่ให้ของเหลวเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อของปลาเราเลยค่ะ เราก็จะทิ้งอย่างนี้ไว้สักพักหนึ่งนะคะ น้ำก็จะแห้งลงไปนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใครมีต้นหอมนะคะ โรยได้เลย แต่ยุคนี้ยุคประหยัดค่ะ คุณเล็กก็ไม่โรยแล้วค่ะ เอาแค่ขิงอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้ น่าทานมากเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ สั่งได้เลย เดี๋ยวคุณเล็กจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ เนื้อปลานี้สดมากๆเลย เราสามารถสั่งได้ทั้งเป็นเนื้อปลาสดกับเนื้อปลาที่เขาทอดมาแล้วนะคะ เพื่อนๆสนใจลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรที่มันยากๆ ช่วงนี้อะไรง่ายทำไว้ก่อนนะคะ เราสามารถทำเป็นเมนูอื่นก็ได้ อันนี้คุณเล็กเอาไปยำค่ะ อร่อยเหมือนกันเลย นี่คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ